สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับดีม เค ซี และพี่เป็ด เค ซีนะคะคลิปนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงแบรนด์
อ่า
YOSHITAKE ค่ะ
ครับ
เป็นบริษัทผู้ผลิตวาล์วนะคะที่ใช้ในอุตสาหกรรม วาล์วมีคุณภาพสูงจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ถูกใช้อย่างแพร่หลายในโรงงาน สิ่งก่อสร้างและสถานบริการค่ะ รวมไปถึงถูกใช้เป็นส่วนประกอบนะคะของเครื่องจักร ถือเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้ในอุตสาหกรรมในปัจจุบันเลยค่ะอยากรู้ว่าตัวกับดักไอน้ำคืออะไรเหรอคะพี่เป็ดช่วยอธิบายให้ดีมแล้วก็เพื่อนๆฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ครับ ยินดีมากๆครับน้องดีครับก็สำหรับตัวกับดักไอน้ำนะครับที่ใช้อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ เราต้องย้อนความไปก่อนว่าจริงๆในโรงงานอุตสาหกรรมของเราเนี่ยเราก็จะมีการใช้ตัวไอน้ำหรือที่เราเรียกว่า steam เข้ามาอยู่ในระบบท่อในโรงงานนะครับเพื่อที่จะสร้างให้เกิดพลังงานกับระบบนะครับซึ่งหลังจากที่เจ้าตัว steam หรือไอน้ำหลังจากที่มันให้พลังงานความร้อนเนี่ยมันก็จะคายพลังงานซึ่งสุดท้ายมันก็จะกลั่นตัวออกมาเป็นน้ำคอนเดนเซต อ่าซึ่งเราก็จะต้องเอาน้ำคอนเดนเซตตัวนั้นแหละเอาออกจากระบบมันเป็นสิ่งที่ไม่ต้องการสำหรับระบบครับซึ่งอุปกรณ์ที่มาทำทำหน้าที่นี้เราก็จะใช้เจ้าตัวกับดักไอน้ำหรือภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า Steam trap ครับซึ่งจะเป็นตัวที่ส่งเอาเจ้าตัวน้ำคอนเดนเซตเนี่ยออกไปจากระบบแต่ในขณะที่เป็นตัว steam เจ้าตัวกับดักไอน้ำหรือ Steam trap ก็จะกั้นเอาไว้ครับไม่ไม่ให้ตัวไอน้ำหรือ steam เนี่ยออกจากระบบไปเราถึงจำเป็นที่จะต้องมีเจ้าตัวกับดักไอน้ำหรือ Steam trap เนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบ ของ piping หรือระบบอยู่ในโรงงานนะครับครับซึ่งตัวอุปกรณ์กับดักไอน้ำหรือ Steam trap เนี่ยครับมันมีหลากหลายประเภทครับแบ่งตามโครงสร้างการทำงานของตัวอุปกรณ์นะครับซึ่งเราก็จะแบ่งได้ตั้งแต่ตัวเริ่มจากหลักการทำงานของตัว thermodynamic นะครับหรือบางทีก็จะมี ตัว mechanical trap นะครับซึ่งสองซีรีส์นี้ก็จะเป็นซีรีส์ที่ของทาง เค ซี ก็จะมีขายออกไปอยู่เรื่อยๆแล้วก็ขายดีนะครับ ทีนี้ในวันนี้ครับก็พี่ก็จะมาพูดถึงซีรีส์รุ่นใหม่ล่าสุดของ YOSHITAKE ที่ออกมาในตลาดนะครับก็คือแบบ Thermostatic นะครับซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยกับดักไอน้ำแบบ Thermostatic จะมีอยู่สองชนิดครับตามกลไกที่ออกแบบก็จะมีประกอบไปด้วยดังนี้ครับหนึ่งคือ Thermostatic แบบโลหะคู่หรือเราจะเรียกว่า bimetallic ครับหรือสอง Thermostatic แบบสมดุลแรงดันหรือที่เราเรียกว่า balance pressure ครับซึ่งในรุ่นของซีรีส์ของ balance pressure เนี่ยเราจะแบ่งรุ่นย่อยๆเข้าไปอีกครับน้องบี
อืม
มีทั้งหมดสามชนิดครับได้แก่ชนิดของ bellow ชนิดของ diaphragm และชนิดของแคปซูลครับ
อ่าแล้วหลักการทำงานของกับดักไอน้ำตัวนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ อ๋อง่ายมากครับกับดักไอน้ำรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ไม่ไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับแบบ thermostatic เนี่ยจะมีหลักการการทำงานที่อาศัยความแตกต่างของอุณหภูมิของไอน้ำและคอนเดนเซตครับน้องดีซึ่งมันก็จะเป็นกลไกในการเปิดปิดเจ้าตัววาล์วของตัว Steam trap นั่นเองนะครับโดยที่สเปคของซีรีส์นี้ที่ YOSHITAKE ออกใหม่เนี่ย ก็จะมีทั้งหมดสามซีรีส์ครับคือ T รุ่น ที เอส ห้า นะครับประกอบไปด้วย หนึ่ง ที เอส ห้า วี สอง ที เอส ห้า เอส และ สาม ที เอส ห้า บี พี นะครับโดยสามรุ่นนี้เราจะมีการเลือก range อุณหภูมิช่วงอุณหภูมิในการใช้งานครับน้องบีก็คือเราก็จะเลือกกันแบบง่ายๆนะครับโดยที่มันจะมีตัวอักษรต่อท้ายตัวสินค้าครับก็จะมีให้เลือกอุณหภูมิที่ ห้า องศา สิบห้า องศา และ ยี่สิบห้า องศาครับตัวอย่างเช่นถ้าน้องบีมจะเลือกวาล์ว ก็เราก็จะระบุรหัสครับ ที เอส ห้า วี สิบห้า อย่างนี้เป็นต้นครับ
แล้วตัวนี้มีจุดเด่นของสินค้ายังไงบ้างคะพี่เป็ด
อ๋อครับยินดีครับก็เดี๋ยวจะดูจากตัว demo สินค้าจริงนะครับ
อืม
จุดเด่นของตัวซีรีส์นี้ครับยกตัวอย่างเช่นรุ่นนี้ครับ ที เอส ห้า วี นะครับก็จะมีตัวอักษรเป็นขีดสิบห้าด้วยครับ
สิบห้า
นะครับซึ่งเราจะเห็นว่าเจ้าตัวนี้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างเล็กกระทัดรัดแล้วก็สินค้าก็จะมีขนาดที่เบามากนะครับ แล้วก็สามารถที่จะติดตั้งได้ทั้งแนว แกนตั้งแล้วก็แนวนอนนะครับผม กับแล้วก็มันก็จะไม่มีอาการที่เรียกว่าไอน้ำรั่วครับเพราะว่าการทำงานของวาล์วจะมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่าตัวไอน้ำอิ่มตัวครับนะครับแล้วข้อดีอีกอย่างของตัวซีรีส์นี้นะครับเราก็จะเห็นว่าตัววาล์วและชิ้นส่วนที่สัมผัสกับของไหลเนี่ยมันเป็นสแตนเลสครับซึ่งมันจะทนต่อการกัดกร่อนสูงมากนะครับครับสำหรับรุ่น บี พี นะครับก็จะติดตั้งวาล์วสำหรับ blow ไว้ด้วยนะครับเพื่อลดระยะเวลาในการ ช่วงเริ่มต้นของการเดินเครื่องในครั้งแรกครับ ในรุ่น ที เอส ห้า เนี่ยครับสามารถยังไปใช้เป็นวาล์วระบายอากาศสำหรับในงานไอน้ำด้วยนะครับหรือที่เราเรียกว่า Air Vent สำหรับงาน Steam นะครับในกรณีนี้เนี่ยเราจะแนะนำรุ่น ยี่สิบห้า องศาใช้กับอุณหภูมิที่ต่ำกว่าอุณหภูมิของ น้ำไอน้ำอิ่มตัวนะครับเพื่อลดไอน้ำแฟลชครับผม
วันนี้นะคะเราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับตัว Steam trap หรือกับดักไอน้ำรุ่น ที เอส ห้า Series ไปแล้วนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกดีมไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เป็ดมากๆนะคะที่มาให้ความรู้กับดีมแล้วก็เพื่อนๆค่ะ
ครับยินดีครับคุณน้องบี
ขอบคุณค่ะ
ครับ